เอาแล้วข่าวมั่ว เรื่องชมพู่อารยาสามีมีบ้านเล็ก สรุปโป๊ะแตกนะคะแจ็คกะรีนทัวร์ลงเต็มๆเลยค่ะ หลังจากที่นะคะเจ้าตัวออกมาเฉลยดาราสาวที่สามีมีบ้านเล็ก ที่จริงแล้วคือปิ๋มซีโฟร์ค่ะ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับบ้านแม่ชมเลย ไม่ใช่คู่รักที่กำลังเป็นข่าว ชาวเน็ตก็สับกันเละ ต้นตอคือเธอนี่เองแจ็คกะรีนนะคะ วันนี้เองค่ะวันที่ 1 กุมภาพันธ์66 กลายเป็นข่าวร้อนในวงการบันเทิงนะคะ ตลอดสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังนักข่าวบันเทิงชื่อดังแจ็คกะรีน ออกมาเผยข่าวเมาส์สามีนางเอกคนดังนอกใจภรรยาไปมีบ้านเล็ก แถมคำบอกใบ้เอียงซ้าย ล่าสุดแจ็คกะลีนออกมาเฉลยถึงคนในข่าวทำเอากองเผือกนะคะ แห่โค้งตกโค้งไปตามๆกัน เพราะเฉลยออกมาเป็นนักร้องสาวปิ๋มซีโฟ ที่แฟนอาบนอกใจ งานนี้ทำเอาทัวร์ลงโซเชียลมีเดียของแจ็คกะลีนทันที โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่ตำหนิแจ็คกะลีนว่าพลิกไปพลิกมาในเรื่องนี้ ตอนแรกบอกว่ามีสามี นางเอกคนนี้ดังมากๆ คำใบ้ก็ว่าเอียงซ้าย ดาราระดับนางเอกดัง แล้วมาเฉลยแบบนี้กลายเป็นปิ๋มซีโฟ ซึ่งไม่ตรงกับคำใบ้เลยสักนิด หลายคนบอกว่าแจ็คกะลีนนั่นเอง คือต้นตอที่ทำให้ดราม่านี้ลุกลามใหญ่โตกันขึ้นมา แม่ตอนนี้หน้าบ้านแจ็คกะลีนนี่ต้องซื้อพื้นที่เพิ่มนะคะ เพื่อทำลานจอดรถทัวร์เลยทีเดียว ชาวเน็ตว่าไว้